จ้าหลังจากที่สาวอุ้ยไปเอาควายแม่พลอยมณีมาไว้ เดินแล้วจ้าอาการเพิ่นก็เริ่มมีแล้วพี่น้องเอ้ย สาวอุ้ยก็ เคยบอกเนาะจ้าว่าอาการแบบนี้ประมาณนี้บ่เกินสามชั่วโมงออกแท้จ้าตอนที่ไปเอามาก็ห้าโมงยี่สิบห้า ตอนนี้ก็ ใส่เวลามันมาพักอยู่นี่ น่าจะบ่เกินทุ่มจ้าออกแท้ <coughs> โอ้ยหมากับพ่อหมาดิเดี๋ยวนี้หน ล่องคองล่องคองเป็นตะนายแห้งพี่น้องเอ้ย ตีนน้อยโพแล้วจ้า ตีนน้อยโพแล้ว ก็สิใส่เวลาแหน่จักหน่อย พลอยมณีทับวันที่ห้าเมษาพี่น้องจ้า วันที่ห้ามีนาสิครบสิบเอ็ดเดือน มื้อนี้ก็คือวันที่สาม ใส่เวลาอยู่ เกือบพอสิบเอ็ดเดือนจ้ะอีกแค่สองมื้อนี่สิได้สิบเอ็ดเดือน นั่งรอลุ้นไปนำกันจ้าแต่ว่าเล็บเพิ่นใหญ่ๆเนาะพี่น้อง เล็บใหญ่ๆย่านย่านได้เป็นตัวผู้อยู่คันเล็บใหญ่ๆจังสิแข้งขาใหญ่ๆออกมาก่อนนี่ มื้อแลงค่ำค่อยลอยลงอีหลีเด้อจ้าบรรยากาศก็เอาเอาแต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งอ้อมข้างอ้อมแอวก็คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะตอนนี้ เป็นคือฝนสิตกเลย แต่ก็สิตกทางไกลอยู่ล่ะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยังมีเม็ดฝนตกใส่เม็ดสองเม็ดอยู่ อืมคือสิเก็บปั้นมาเป็นบาทเป็นบาทเนาะ อีหล่ามึงคือบ่นอนลงพลอยเอ้ยนอนลงสละ นอนลงลูกนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงแล้วก็ได้เบ่งออก นอนลงนอนลงมันค่อยสิมีแฮงเบ่ง นี่ล่ะพี่น้อง อันเลี้ยงควายก็ใจจดใจจ่อต่อฮอดยามเพิ่นสิออก บ่อยากหนีไปไสเด้ ผู้เบิ่งก็อย่าดราม่าเด้อจ้าว่าเป็นหยังคือบ่ดึงซอย บ่อยากดึงจ้า สรุปง่ายๆก็คือว่าบ่อยากดึงแล้วเขาสิออกเองได้โดยแบบธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่าการเอาขาออกมาก็คือท่าปกติของควายที่สิเกิดอยู่แล้วจ้า เพราะว่ามันเป็นขาหน้า ถ้าเป็นขาหลังก็สิอีกแบบนึง อันนี้คือ เป็นการออกปกติจ้า ท่าปกติมากเลย โอ้ย ตั้งแต่เบ่งก็ยังแบบขา เอ้ย ค้างแม่ <laughs> ขาผัดว่า ค้างเกยดินลาบ โอ้ย ชิวขนาดเนาะ เพิ่นก็ออกลูกตัวที่สามแล้วจ้านี่ เบ่งลูกเบ่ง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  โอ้ย ดังหน่อยออกมาแล้ว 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 อีกบ่โดนเกินรอจ้า เฮาหูกันแท้ ดังหน่อยออกมาแล้ว มืดอยู่เด้อจ้า ก็สิมืดหลายเติบ อ่ะ นี่ก็คือออกมาแล้วเด้อจ้านี่ ได้โตผู้จ้าพี่น้อง โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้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 ย สะอ่อนคักจ้า ทายาทของเจ้าซันจ้า เขาก็สิมีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ มีแอลกอฮอล์เนาะจ้า ไว้ถ้าล้างสะดือมัดสะดือ ตัดสะดือที่มันยาวๆออกจ้า บ่ให้แม่เพิ่นกัดจ้า ถ้าแม่เพิ่นกัดมันก็สิกัดจำเกินไปจ้า ก็สิเช็ดซอยแม่เพิ่นแล้วก็สิปล่อยให้แม่เพิ่นนั่นทำความสะอาดลูกจ้า อู้แข็งแรงคักพี่น้อง ได้โตผู้จ้า พูดนะ คลิปนี้ก็บ่ให้ดราม่าเด้อจ้า บ่ต้องดราม่าจ้า เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่น้องจ้า จ้า นี่สาวอุ้ยก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมกัน ทั้งเมื่อยทั้งมีความสุขพี่น้อง นะเอ้ย เบิ่งดูเบิ่งหน้าตาเพิ่นอย่างหล่อเลยจ้า แม่เพิ่นก็สิทำความสะอาดจ้าบัดทีนี้ ทายาทเจ้าซานจ้า ลูกของอัน บักซันโบจ้า อยู่บ้านโป่งแดงพ่อพันธุ์ ผสมจริงจ้า ลูกออกมาเกินคาดจ้านี่ โอ้ย เกิดมาวันหนึ่งหันกะคุ้มอยากลุกอยากยืนแล้ว แต่เป็นเก่งบ่ทันได้พอหานาทีอยู่ ควายคอกนี้บ่ให้จะออกลูกเข้าใกล้ได้สุโตจ้า อืม น่ารักจังเลย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันการรอคอยก็สิ้นสุดลงแล้วจ้า ได้โตผู้จ้า ดีใจหลาย บ่ว่าผู้ว่าแม่ก็ดีใจจ้า เพราะว่าออกมาให้เห็นเป็นโตเป็นตนแล้ว คุณเบิ่งเพิ่นอยากยืนดู เอ้ย เก่งแท้วะ เก่งคัก เก่งคัก เกิดว่าหนึ่งหันก็อยากยืนแล้ว พูดน่ะ เอา เอา ชึบ อะชึบ อะชึบ ชึบ ชึบ ยังอีกข้างนึงลูกพยุงขึ้นให้ได้ ยังอีกข้างนึง อะชึบ อะชึบ นี่ เก่งจังเลย อาจ้า ไปละจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันจ้า